Hit me with lightning. Starry eyed, oh,
สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับรายการ ที จี อาร์ Gamer ที วี นะครับ วันนี้ก็จะมาสอนการโหลด Mod Minecraft หนึ่งจุดหกจุดสอง กับ Mod X-Ray ปริงนะครับ อืม ครั้งแรก เข้า Google Google อะไรก็ได้ แล้วแต่คุณ เพราะมันเป็น Google ใช้งานได้อะเออ คลิปนี้ก็ไม่สอนไม่เยอะ แค่มาสอนโหลด เฉยๆ Google พิมพ์ว่า S K A A S K Y นี่ แต่ไม่ใช่ภาพสวย X ขีดนี่อ๋อ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ไว้ใต้ลิงก์ description เข้าไปเลย ถ้าก็ถึงหน้านี้แล้วก็เลื่อนลงมา จะเห็นอันนี้โหลดไหนก็ได้ แต่ผมแนะนำให้โหลดนี้ครับ เพราะมันเป็นไฟล์ที่เล็กและดีที่สุดนะครับ สมมุติโหลดเสร็จแล้วมันจะเป็นแบบนี้นะครับ รอแป๊บ รอแป๊บ รอแป๊บนะครับ แป๊บมาแล้ว ให้กดเข้าที่ที่คุณเซฟ ผมเซฟไว้ในนี้ นี่ ถ้าของคุณรันเสร็จแล้ว มันจะเป็นแบบนี้ครับ คุณบอกว่า โอ้ย รู้แล้วทำไง ง่ายๆ คุณก็ทิ้งทิ้งไป คุณจะกดคลิปของผมทิ้งไปแล้วกดนี่เลยใช่ไหมครับ ผิดนะครับ อย่ากดทิ้งนะครับ ดูจบ ดูต่อกันไป ให้จบนะครับ อย่างแรกเราต้องปรับตรงนี้ให้เป็น อ่ะ จะแบบนี้ก็ได้ แต่ผมแนะนำอันนี้ดีกว่า แล้วคุณก็กดรันเลย รัน โอเค รอ จะรันขึ้นมา สมมุติรันเสร็จแล้ว แล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับ สมมุตินะ เข้าเกม เออ เข้าเกมเข้าเกม เข้าเกมแป๊บ เดี๋ยวสิท่านผู้ชมเขารอนะโห เออเข้า รอนะครับ อ่ะตรงนี้แล้วแต่รหัสคุณผมจะ เอาอะไรดี ผมจะเอาอะไรดีเนาะ ผมเสียไม่ได้ เพราะผมโหลดตัวซ้ำอ่ะ ถ้าเกิดไม่ได้ผมก็ ที่จริงอะพวกคุณนะได้ แต่ผมบางทีก็โหลดถ้าผมจะสาธิตไม่ได้นะคะ เพราะผมโหลดซ้ำไม่รู้เหมือนกัน ลองดูก่อน ถ้าเกิดได้ก็คือได้นะครับ อ่ะ เรามาเล่นคนเดียวมันจะขึ้นเอ็กซเรย์ตรงนี้ ถ้าเกิดผมไม่ขึ้นก็ นั่นไงครับ ของผมไม่ขึ้น เดี๋ยว ผมขอลั่นใหม่ก่อน ของผมไม่ขึ้น โหลดซ้ำนะครับ อย่าโหลดซ้ำนะครับ เกิดใคร ลงลงทุนอย่าอัดคลิปแบบโหลดซ้ำอย่าซ้ำนะครับจะผมจะเป็นแบบผม อ่ารัน รอแป๊บ ไม่รู้แล้ว ถ้าเกิดไม่ได้ก็ไม่รู้แล้ว เกิดไม่ได้ก็เป็นเพราะเครื่องผมแล้ว ลองรัน ผมไม่รู้แล้วนะครับ อันนี้ผมไม่ขึ้นเพราะยังรันไม่เสร็จ รอ นะครับ อันนี้ผมลงทุนสาธิตนะเนี่ย ถ้าเกิดเราเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ กดออกเลย อ่าถ้า อันนี้ไม่ได้ผมก็ไม่รู้แล้ว นะครับ อ่า เอ่อ อ่ะไม่ได้หรอ เพราะอะไรแล้วอ่ะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อน ถ้าเกิดแบบนี้เป็นเพราะอะไรแล้วผมไม่รู้ละเดี๋ยว เข้าใหม่ก่อนเอาเอออิสราเอลผม ผมลงทุนให้คุณขนาดนี้แล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะโหลดซ้ำหรือเปล่าก็ไม่ทราบ มันทับซ้ำหรือเปล่าตอนนั้นผมก็เล่นมันก็ได้นี่เนี่ย เอาแล้ว แล้วผมก็ได้ครับ ไหนผมขอลั่นใหม่เนี่ย เกิดปัญหาละเพราะอะไรวะ เกิดปัญหาในการ ทำ หรือว่าตอนรันเขาให้กดตรงนี้ปั๊บกดโนนั่นไง บางทีก็เป็นแบบนี้ อย่ากดเย็ดตามผมนะครับ ผมกดผิดเพราะอ๋อวันนี้ก็เพิ่งโหลดเป็นครั้งแรกเออ เพิ่งโหลดเป็นครั้งแรก ก็เลยไม่ค่อยรู้อะไร แล้วลองเข้าไปเล่นก่อนลองลองนะครับ ลองลอง ได้แล้วนะครับอ่า ผมมั่วอย่ากดโอเคนะครับอย่ากดเย็ด ถ้าเกิดได้แล้วมันจะเนี่ยมันจะมีรูป เนี่ย X Z Y ข้างบนแล้วก็เลขตามด้วยเลข R นะครับ กด L เพื่อทำให้สว่างกว่าเดิมกดอันนี้ให้มืดเหมือนเดิม แต่กด X นี่นะครับ ของตามอย่างได้เยอะเลย ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีกันด้วยครับ